โครงการสินเชื่อสานฝันให้อสม กู้ได้ หนึ่งแสน บาท สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับพี่น้องครับ สนใจไหมล่ะครับสินเชื่อสานฝันให้อสม กู้ได้ หนึ่งแสน บาทนะครับ วันก่อนนะครับหมอชาติได้คุยทางไลน์ในกลุ่มอสมส่งข่าวเล่าเรื่องนะครับกับคุณพี่วนาลีนะครับ คุณพี่บอกว่า ธนาคารธกสสาขาเชียงใหม่นะครับได้จัดทำโครงการสินเชื่อสานฝันให้อสม โครงการนี้นะครับสำหรับอสมที่อายุไม่เกินหกสิบปี กู้ได้ถึง หนึ่งแสน บาท และก็สำหรับอสมที่อายุเกินหกสิบปีแล้วนะครับกู้ได้สูงสุด หนึ่งหมื่น บาท นะครับโดยหักจากบัญชีของอสมที่มีเงินค่าตอบแทนเข้าประจำทุกเดือนนั่นเองนะครับ ถามว่าต่างจังหวัดมีไหม คุณพี่วนาลีก็บอกว่าแล้วแต่ แต่ก่อนที่จะมีโครงการนี้นะครับคุณพี่วนาลีบอกว่า คุณพี่เนี่ยไปติดต่อธนาคารธกสที่มีโอนเงินโอนค่าบริการเข้านะครับคุยมาสองปีแล้ว นะครับคุยกับผู้จัดการธกสเลยนะครับว่า ทำไมถึงไม่มีโครงการสินเชื่อให้อสมเพราะว่าเงินอสมก็ผ่านธนาคารธกสอยู่ทุกเดือนทุกคนนะครับ คิดดูนะครับถ้ามีโครงการสินเชื่อสานฝันให้อสม อสมก็จะได้รับประโยชน์นะครับไม่ต้องไปกู้นอกระบบไม่ต้อง ได้ดอกเบี้ยแพงๆนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับเงินค่าบริการก็โอนเข้าทุกเดือนนะครับ ก็สามารถที่จะหักเงิน จาก การโอนค่าบริการเข้าได้เลยนะครับเป็นการหัก ใช้ เป็นการหักส่ง ดอกรายเดือนได้เลยนะครับ คุณพี่วนาลียังบอกอีกว่านะครับ ถ้าจังหวัดอื่นๆนะครับลองไปคุยกับธนาคารธกส ที่บัญชีค่าตอบแทนอสมเข้าอยู่แล้วนะครับเขาคงจะเข้าใจนะครับ แล้วก็ถ้ายังไม่เข้าใจนะครับก็บอกว่าที่สาขาเชียงใหม่นะครับเขาทำกันแล้วไหนๆเงินของเราก็ผ่านธนาคารอยู่แล้วนะครับ ความเสี่ยง เรื่องเงินจะส่งคืน ก็คงจะไม่มีนะครับและอีกอย่างหนึ่งถ้า อสมเสียชีวิตเงินฌาปนกิจนะครับต่างๆ ก็มีอยู่แล้วนะครับมันก็เป็นทางเลือกให้อสมนะครับอสมก็จะได้มีเงินลงทุนจะได้มีเงินหมุนนะครับมางอกเงยนะครับแล้วก็ จัดการบริหารส่งใช้คืนธกสนะครับธกสก็จะได้ประโยชน์จากอสมต่อไปได้นะครับ พี่วนาลีก็บอกว่าให้ผมประชาสัมพันธ์ได้นะครับเป็นทางเลือกของพวกเรานะครับ ที่จะได้ไม่ต้องไปกู้เงิน จาก นายทุนหรือจากที่ต่างๆนะครับที่มีดอกเบี้ยแพงๆนะครับกู้ในระบบนี่ดีกว่านะครับแต่ เราต้องลงแรงกันนิดหนึ่งนะครับลงแรงกันนิดหนึ่งก็คือต้องไปคุยกับผู้จัดการธกสนั่นเองนะครับไปคุยกับผู้จัดการธกสนะครับอาจจะเริ่มต้นที่ อำเภอก็ได้ครับเพราะว่า ให้ท่านประธานอสมอำเภอนะครับหรือว่าประธานตำบลนี่รวมตัวกันไปแล้วก็ไปคุยกับ ธนาคารธกส ที่เงินค่าบริการเราเข้าบัญชีนั่นเองนะครับ หรือจะคุยภาพจังหวัดนะครับก็จะเป็นประโยชน์ทั้งจังหวัดเลยนะครับ เป็นประโยชน์ทั้งจังหวัดเลยว่าให้ธนาคารธกสในจังหวัดของท่านนะครับ ปล่อยสินเชื่อเงินกู้สานฝันให้อสมมันก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งส่วนคนไหนที่ไม่ได้จะกู้นะไม่ได้เอาไปใช้ประโยชน์อะไรนะครับก็ไม่จำเป็นต้องกู้นะครับก็ให้โอกาสสำหรับอสมคนที่จะกู้มันก็จะเป็นประโยชน์จริงๆครับไม่ต้องกู้เงินนอกระบบ พี่น้องอสสอสมว่าดีไหมครับ ดังนั้น นะครับเตรียมตัวกันเลยนะครับ ไป คุยกับท่านผู้จัดการธกสสาขาใกล้บ้านของเรานะครับที่มีค่าบริการอสมเข้าทุกเดือนนี่แหละครับเป็นหลักประกัน ดังนั้น ฌาปนกิจสงเคราะห์อสมนะครับเราก็ หักผ่านบัญชีนั้นอยู่แล้วนะครับจึงไม่ต้องกังวล ถ้าหากว่า จะมีเหตุอันไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับทายาทของเราก็จะต้องดูแลรับผิดชอบเงินกู้ก้อนนี้ได้อยู่แล้วละครับพี่น้องครับเพราะว่าเงินกู้ หนึ่งแสนนะครับฌาปนกิจตอนนี้ เรา ได้นะครับเงินสงเคราะห์อยู่ที่ สี่แสน กว่าบาทแล้วนะครับดังนั้นจึง เป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อกันไปด้วยนะครับพี่น้องครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามหมอชาติอยากเล่า ทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสอสมหมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ